มาดูกันค่ะ พี่อ้อหลังทำถุงใต้ตา แผลนอกเนาะนี่กำลังเปิดตาอยู่ ก่อนทำพี่อ้อกังวลเรื่องผิวหนังส่วนเกินกับถุงไขมันใต้ตาซึ่งไขมันใต้ตาด้านขวาจะเยอะกว่าด้านซ้ายนิดนึง เอาสวยนี่ โอเค หลับตาให้ดูหน่อยค่ะ ยังหลับสนิทอยู่นะ ไม่ต้องกังวล แต่ประเด็นคือนี่คือคนปกติอะ มันจะมีความแบบขอบตาจะบวมๆ เพราะว่าเนื่องจากการฉีดยาชากับความร้อน เดี๋ยวตอนมันยุบมันแห้งดีอะค่ะ มันจะสนิท 100% ไม่ต้องกังวลสวยไหม
อืม สวยค่ะ
ขอบสวย everything
ลองดูใกล้ ๆ <chuckles>
ได้เลยได้เลย เห็นไหมสวย
สวยมากค่ะคุณหมอ
เอ้ดีใจ ก็ครบเย็นดีๆ อ่ะเดี๋ยวน้องสอนทำแผนจ้ะ
ได้ ทำแผล